จี จี ไฮโซอ่า
อื
easy server โอ้แซบเกินแซบเก
มจีจี จีจี
จบแล้วเหริอ
นเดี๋ยวมึงก็ร้องอีก
จบแล้วเหรอยังไม่
จี จีไฮโซ thank you thank rocket for delivery โอ้โห กูขึ้นเลย กูขึ้นเลยบ้านมึงไม่จบหรอกวันเนี้ยจริงๆไม่จบแน่ๆแหละบ้านมึงเนี่ย
แสบจังวะ
มันมันมันยิงกับพวกอื่นอยู่พี่มีคนเอาฮอมายิง
เดี๋ยวผมวางวางจะวางเตียงให้
อืม จี จี ไฮโซดูยิงไม่ไม่ได้ผูดได้เกิดเลยเองเองไปเอาป้อมปืนมาติดดีกว่าปะ
บิวันวันหยิบป้อมปืนมาด้วยบิวัน
มาน้องเอาใหม่มาเอามา
เซตพี่มาเปล่าแม่แม่มาพี่จะตายกลับไปบ้านแล้ว
วีวัน มาใหม่เล่นดีๆตั้งใจเล่นหน่อย
ตายกลับไปเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอาไปเอง
บ้านบ้านใหญ่วางเตียงยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพี่ขึ้นแคมป์ให้
วิวันวางเตียงให้พี่ดิในบ้านใหญ่
ครับ
โฮมเข้าโฮมเข้าไปเลยพี่พี่นนท์
เอาอมเข้ามาก่อนพี่
พอเราตายจะไปเอาของกัน
เอาเซตน้องเอาเซตแล้วพี่ไปอะ น้องวางเตียงให้
โอ้ขึ้นเลยมันบอก
พี่แหนมทีพีได้ปะ
thank you for แบบ thank you for rocket delivery โอ้โหบินมินชิบหายเลยโคตรบินเลยเธอเอ้ย
อะไรวะจบเร็วจัง
โลแม่งก็ทีนึง
ตลกว่าเด็กตลกว่า เลดบ้านใครก็จบกัน
มันไม่รู้ซะแล้วอ่ะ ฤทธิ์เราน่ะมันสุดยอดอยู่แล้ว
ไม่รู้จะกินทีรี
ขึ้นบ้านยังไงตอนเนี้ย
ทำไมติดบล็อกอะ
ไปทำอะไร เร็ว
บ้านนั้นยิงยิงบ้องถึงไหม
ตอนนี้ประตูเลยก็ได้พี่ค่อยใส่บล็อกขึ้นข้างบนแจ๋ว
อีวันเก็บเซตพี่ไปยังอ่ะ
อยู่อยู่ในกล่อง น้องเอามาปืนก็เตียง
พี่เจมีเหล็กแบ่งไหมเดี๋ยวใส่ประตูให้
ทำไมดีพีไม่ได้เว้ยไม่วางบิวเหรอ
คนเอาเตียงไปแล้วนี่
น้องเอาเตียงไปแล้ว
แม่งบอก thank you for rocket delivery มันเจอแน่เลยมันเจอแน่เลย
ตลก
มันมินอย่างเงี้ย set home ใหม่นะ set home ใหม่นะ set home ใหม่ โอ้ไม่ได้ว่ะที่โทวีไม่ได้ขึ้นแคมป์ตรงนี้ทำได้แค่แคมป์ยิงอ่ะอันเนี้ย
ติดเมือง
เพราะว่าติดเมืองเกินออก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 มาเนี่ยเอานี่อันนี้ไปแคมป์ยิงก็ได้ไม่เป็นไรเอาแคมป์แคมป์เนี่ยครบแคมป์ใหม่
เซ็ใช่ใช่ แต่เดี๋ยววางเตียงไว้ตรงนี้ด้วย บัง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 นี่อะ วางเตียงไปวางก็ได้นี่นี่
วางกล่องแล้วเอาเอาบ้านนี้ไว้เป็นติดป้อมอ่ะเอาบ้านนี้ไว้เป็นบ้านโคบอ่ะคืออาวุธพร้อมรบอ่ะเกิดบ้านนี้ได้กับบ้านนู้นสลับกันมันจะได้ไม่คูณดาว
เอาเอาเตียงมาแล้ว
บ้องไฟอยู่ นี่บ้องไฟเหรอบ้านเรา
ติดป้อมปืนก่อนได้ปะติดป้อมปืนก่อนได้ปะ
วางวางเตียง
วางเตียงอะไรนี่
วางวางวาง
พี่พี่เตรียมของไว้นี่
ไม่ไม่วางท่าตรงอ่ะไม่วางท่าตรงอ่ะพี่เตียง แบบ
มันติดต้นไม้
เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออกให้
เอา เอ็ม สองเอาหัวใหญ่ไปเล่นมันนี้เลย
ใครมีขวานบ้างตัดต้นไม้ให้หน่อย
ตัดให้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 
แต่ว่าปืนอยู่ พี่แหนมขอไม้หน่อยเดี๋ยวเรากำลังฟาวว่าปืน
คน คนของก่อนนะค่อยตัดคนของก่อน
วางวางเตียงไม่ได้พี่เดี๋ยวผมตัดตัดให้ก่อน
อ๋อขึ้นไปไม่ได้
บ้านนี้แต่เซตยิงมาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่มันอยู่ข้างล่างกันนะเสียงอยู่ข้างล่างแล้ว แม่ใส่พี่ก่อนเลย set home ไว้ก่อนเด้อเออ set home ไม่ติดป่ะวางเตียงก่อน
ไม่ได้
มันจะไม่ได้มันปีนมันปีนนะมันปีนนะ
มันขึ้นไปดักบนสุดเลยขึ้นไปดักบนสุดเลยมันมันจะปีนขึ้นไปดักบนสุดเลย
ไม่เนาะ
ขึ้นไปช่วยกันดักเลย
เราเตรียมมาเบิร์นอยู่มาหนึ่งที่ไหนมาได้ เดี๋ยวติดดักหน้าบิวว่า เอ๊ะ ครบนะ
ให้พี่เกิดผิดบ้าน
คนละข้างไปคนคนละข้าง
ไม่ใช่น้องน้องเอาปืนข้างบน
คนละข้างบังเออ
ติดอย่างว่าปืนติดปะ
ติดติด
แตกแตกแตก
บางบางผมล้มผมล้มมันล้มไปตัวหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งสามแล้วสามแล้ว
บางไม่ต้องสนับมีมีป้อมปืนช่วยอยู่
เดี๋ยวน้องต่อต่อปืนโค้งนะ
ยิงไม่ต้องสนับอะไรวะ
<laughs>
ไหนมีเตียงแถวนั้นแบบ
พี่ลงมา
เอ้าคุณเอาเตียงในห้องของผมออกเหรอ
ผมไม่ตายผมไม่ตาย
มีใครทีพีได้บ้าง
เตียงวางแล้วพี่
ไอ้เตียงในห้องของพี่อะในห้องห้องที่บ้านนะพี่วางไว้อันหนึ่งนะโรนินรีมูฟออกไปเนี่ย
พี่ลงมา
ผมโดนไปอันหนึ่งหายไปไหนไม่รู้
เขียนว่ารูมอะ อยู่ตรงกลางเลย
บอกแล้วว่าอย่าวางเตียงวาง
ไม่มีใคร
เออ
เตียงบน
คุณ
มีคนปีนเข้าไประวังด้วยเมื่อปืนไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีใครที
เอาป้อมลูกซองไปติด
พี่ตานะครับผมพี่โดนจากข้างบนบ้านใหญ่ยิง
แล้วมันไอ้นี่ได้ปะ
มันขึ้นมาไม่ได้พี่ติดป้อมปืน
มีป้อมบนสุดมีป้อมเลยไหม
น้องเต็มปืนแล้ว
มีมีแล้วพี่
มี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 เยอะแล้ว
โอเคเดี๋ยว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 พี่เอาหัวใหญ่ไปก่อน
เล่นได้เลย
เดี๋ยวไปยิงสู้กันบ้าง
ป้อมปืนข้างหน้าบ้านแล้วนะ ถ้ายิงได้น้องจะไม่เต็มป้อมปืนข้างนอกอ่ะ ปีนมาอีกแล้ว รู้ว่าปีนไม่ได้ไงนี้
ลองตาเอาซีโฟมาแปะนะ
ใครมีหินบ้างอะเบ้
เห็นในศพพี่เจมมาบีวัน
บิวขาดหิน สเปเจมอยู่ไหนมันบนข้างบนเหรอ
ศพพี่ศพพี่ศพพี่
พี่จะทีพีกับใครได้เนี่ย
ขึ้นไปขวามือ
เดี๋ยวพี่เอาเซตยิงไป
เบี้ยน้องเบี้ยบีบัน
ไปเอาโพส
ขึ้นมาไม่ได้แล้วไปเลย
ไปไปแลกคอใหญ่แล้วทิ่มบนบ้านมันเลย มันเล่นไม่ได้อะ
บนบ้านมันง่อยมากเลยนะขึ้นได้
ใช่เอาหอใหญ่ทิ่มอ่ะพี่ให้ไฟมันลุกอ่ะ
บีมาหาฉัน น้องบล็อกชั้นหนึ่งเป็นนี่นะเหล็กแล้วนะ มาได้
พีวันทีพีได้อะ
ได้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 ต้องทำบล็อกระเบิดให้อยู่
เอ้ย
เจมเอาเหล็กมาเพิ่มก็ได้นะพี่เดี๋ยวอัพให้
วางกล่องไว้ยัง
บัง
วางแล้ว
เตียงวางครบหมดแล้วใช่ปะ
ครบแล้วพี่
ต้องถามพี่บัง
เจม
มาละอะไร
ข้างหลังข้างหลังบีวัน
ฮะ
ดึงพี่หน่อยพี่คามจากข้างบนโอ้โหเจ็บหัวเข่ามาแล้วดิ
โอ้ <laughs> เจ็บอยู่
เฮ้ยมันสับป้อมปืนเราดิ
เอ้า กระสุนไม่เข้าเหรอเราไม่ไม่
ไอเอ็มสอง
อย่าอย่าออกมานะ
เอ็มสองในกล่องนะ
จะตายมันตายมันมันไม่มันจะตายแล้วอ่ะออกยิงหน่อย
อ๋อว่าปืนไม่ติด ไม่เป็นไรพี่เอาปืนครบอยู่
วิ่งขึ้นไปคุมบนก่อน
ตายตายตาย
สวย
เอ็มสองอยู่ในกล่องข้างล่างนะพี่เจมส์
ไม่ต่อเติมบ้านต่อเติมบ้านก่อนเลย
เอ๊ะหินกับไม้อยู่เนี่ย ไม้อยู่ไหนไม่รู้แต่หินอยู่ที่ผม
อืมเดี๋ยวมันรู้เลยไอ้เป็นพิมพ์ว่า จี จี นี่คือผิดมหันต์อย่างรุนแรงเลยนี่ มาต่อเติมบ้านเลยเด็ ฮะ
เดี๋ยวไปเติมให้พี่
อะไร ฮะ นอนอะไรโอ๊ยไปเที่ยงคืนบ่อยวะ
บังลงผม
ข้างล่างตัวหนึ่งนะพี่อย่าเปิดประตู เดี๋ยวปืนคูไปอยู่ไม่เป็นไร
ไหนว่า เอ็ม สอง เนี่ย
อยู่นี่อยู่ที่ผมเนี่ยพี่ ทางขึ้นบันไดพี่เดินขึ้นมาเจอเลยนี่
วางกล่องพลาดมากต้องวางกล่องผมนี่อีก
เซตสองวางไปแล้ววางกล่องไม่ได้ น่าจะแตก พี่แหนเปิดประตูหน้าบ้านมาดูได้ปะ
ตาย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 
สวยฝากปิดประตูด้วยพี่
เก็บศพมันได้นะบ้าน
วอช
นอนใต้ตีนพี่
ชิดบ้านมีชิดบ้านมีตัวหนึ่ง กำลังวิ่งหนีกำลังวิ่งหนี พี่หายยิงม้าเฉยพี่ ใครยิงอยู่ซ้ายอ่ะ ซ้ายบ้านไม่ใช่ฝั่งเรานะมันยิงมันด้วย
โอ้โอ้
ประตูข้างล่างยัง
บ้านไม้บ้านไม้ระวังโอ้โอ้ พี่ไหลดึงหน่อยดึงหน่อย เลือดหยด ปักยา
ล่างบ้านหลายตัวอยู่อะ เนี่ยนะยิงกระตีมันด้วยล่างบ้านเนี่ย
พี่วันป้อปืนดับอันนึง
ข้างหน้าดับ แต่ไฟมันก็พอนะพี่ เดี๋ยวเราไปดูมัน
ข้างบนข้างบนข้างบน
อ๋อ
ชุบตาย
ข้างนอกนี่ออกได้ป่ะพี่หรือว่าไม่ได้
ถ้ามีพวกปืนก็ออกได้เด็
เพราะปืนมันอยู่แค่ใต้ตีนอะ
ออกได้แต่ป้อมปืนไม่ติดอ่ะ
ทำไมถึงไม่ติดอ่ะ
ออกได้แค่ใต้ตีนอันเดียวอะ ไม่ได้ต่อไฟข้างล่าง
พี่ลงไปคบน้องเดี๋ยวผมคุมให้
เออ มีใครมาคบน้องนะ
เอ็มทูใครหล่นตรงนี้เล็ก
จะเก็บศพนะอยู่หน้าประตูเลย
พี่เอาของมาสร้างกันหลังก็ได้พี่จะได้รับศึก ทีละฝั่ง พี่เอาเอาของมาดิพี่เอาของไปมา
ตัวเล็กเอ็มทู นี่ไง เอ็มทู
ไม่ต้องเก็บศพเพื่อนเดี๋ยวผมเก็บ
ไม่เก็บพี่ไม่เก็บเก็บ เอ็ม ทูเห็นหล่น
พี่ไม่เก็บอะไรพี่เก็บไปเมื่อกี้ดิ
เก็บ เอ็ม ทู ก็บอกเนี้ยได้
ก็นั่นไงมันก็คือของเพื่อนแล้วเพื่อนก็หาไม่เจออีก
ก็เห็นไม่เก็บ
พี่น็อต พี่ได้เก็บศพหน้าบ้านนะพี่ได้เก็บปะ
ไม่เก็บไม่ได้เก็บเลย
ไม่ได้เก็บนะ
อะอะฉลองเล็กเล็กน้อยน้อยส่งดาวครบหนึ่งร้อยหนึ่งสัปดาห์
โอ้โหแล้ว จะโทรไม่ได้
เย้
เล่น
ไอ้ศพคนนี่ใครไอ้ศพชุดชมพูใครพี่ศพเดินมา
อืม
คนล้ม
ไอตัวซ้ายนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
แม่นจัดอะ
เดี๋ยว report ไว้เลยไอพวกโยกยิงนี่มีไม่ธรรมดาหรอกใช่ใช่ไอพวกโยกยิงนี่ไม่ธรรมดามีของตลอดอะ
แม่งเดินโยกยิงเดินยิงเลยอ่ะ
เราเซโทรมาได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาของที่พีมาก็ได้มั้ง บนบ้านร่วงบ้านร่วง เนี่ยผมหลบ
เอ้ยยิงขนาดนี้
หลบหลบมาแล้วจนแบบกูจะลงไปใต้บ้านอยู่แล้วกูยังตายอยู่เลย เอ้ยกูผมหลบมาผมหลบมาข้างล่างเลยนะเมื่อกี้ อันนี้น่าจะมันน่าจะปิงครับอันนี้น่าจะปิงน่าจะปิงแต่ผม
เรียบร้อยแล้วหน้าบ้านติดแล้วออกได้แล้ว
เดี๋ยว report ไว้ก่อน แต่ว่ามันน่าจะปิงแหละ
โอ้โห
เดี๋ยว report ไว้เฉยนะ
โอเค
ตัวยิงบ้องเราอยู่เนี่ย
นี่ก่อน
บนบ้านมันพี่ ซ้ายตายพี่
หลบจนจะสิงบ้านแล้วใช่พี่หลบจนแบบจะเข้าไปนอนในบ้านแล้วยังตายเลยเมื่อกี้
แค่อะไรวะที่ยิงเราอยู่ข้างล่างเนี่ย
แคนอื่นเพราะมันยิงไอ้พวกนั้นด้วย
มันมาเซ้งแคมป์เราต่ออย่างเงี้ยเหรอพี่
อ่ะฝั่งขวาบ้านเราแตกเนี่ย
น้องของก่อน
อ๋อเป็นปูนใช่ไหมไม่ได้แตก
ได้ พี่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนี่เป็นเหล็กอะ
เดี๋ยวไปบล็อกให้บล็อกให้
เอา
โอ้ยมันไม่ตายวะ มีใครอยู่ข้างบนไหมชุบหมาหน่อย
นั่น
ชั้นนี้ไม่แตกไม่
ตรงไหนแตกวะ
น่าจะชั้นบนหรือเปล่า บล็อกกันระเบิดหรือเปล่า
ข้างหลังตายปะ
ฟังเฉยๆ
ว่า อ๋อตรงนี้แตกไปแล้ว
นวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวใครเอาของมา เอาเอาเอาของไปขึ้นแคมป์ข้างหน้า
ไปแล้วไปแล้ว
เอาอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปขึ้นแคมป์อีกฝั่งหนึ่งป่ะพี่
เราจะเอาของมาได้ยังไงวะ
เอาวะ
ไปแลกคอใหญ่จากบ้านไปแลกคอใหญ่แทนราคาให้มันไฟลุกเลยให้มันเล่นราคาไม่ได้อะ
แล้วน้องขับคิวไปบ้านนี้เลยนะ
ไป ไปเลยไปเลยทัก
พี่ฝากเก็บของด้วย
คิวไปเกิดบ้านหลักแล้วเอาเอาสแคปไปแลกคอใหญ่
หลบหลบหลบใครวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แทงราคาบ้านเลย
เก็บหลบพี่
ได้ มีใครไปมาปะ
ข้างหน้าข้างหน้าน่าจะแตกเนี่ยข้างหน้าสุดน่าจะแตก
ข้างล่าง โอเค ต้องออกไปทำข้างนอกอ่ะ
พี่จะลงไปเคลียร์ตัวนอกบ้านตัว
ผมเจอที่แตกอ่ะ คือไปเล่นบนนี้ก่อนได้พี่เจข้างบนอ่ะ
ลงหมดพี่บนบ้านลงหมดสองตัว
ตายสอง ไปเก็บศพข้างบ้านไอ้นี่มันยิงน่ารำคาญมากตายแล้วตายแล้วข้างบ้านอ่ะ มันยิงน่ารำคาญมากเลยอ่ะ
อืมดีบล็อกทัน
อ้าวยังไม่หมดเหรอ
มีตัวป่าวิ่งมานะ
เอา เอ็ม ทู มา เอ เค พี่เอาของไปโยน
ข้างบนแตกปะ
บางลองแซฟยีตัวข้างบนหน่อยเปิดหลังคาถ้าเปิดหลังคาฝั่งเราอะถ้าได้ลูกบ้องอะนิดนึงเปิดหลังคาฝั่งเราแล้วมันคงไม่ได้นะเพราะหลังคามันไม่สามารถต่อได้ถ้ามันทำเล่นอยู่อะ
หัวใหญ่หัวใหญ่ตายปะ
ตายตายตาย เอาเราไม่ลงหรอกเรามีที่ครบแล้วเดี๋ยวมึงรู้เลยไอ้จีจีที่พิมพ์มาเนี่ยมันหยาบคายมาก น่าจะลุกแล้วมั้งเห็นขาไปแบบ
ข้างข้างบ้านมีไหมเจมส์ ดูดูข้างบ้านนั่นพี่กำลัง ไล่
แคมป์เก่าเราปีนได้นี่หว่า โอ้ยผมตาย โอ้เตียงผมหายนี่หว่า
แตกอะพี่
เก่าประตูเราพังแล้วมั้งข้างล่าง เข้าได้